กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นแนวทางของหวยรัฐบาลไทย แนวทางหวยรัฐบาลไทยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเจอกันเป็นประจำทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ของเดือนกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วรางวัลที่ 1 เลขที่ออกคือ 199606 เลขท้าย 2 ตัวคือ 94 3 ตัวบนคือ 606 งวดที่แล้วแอดให้เด่น 1 และรอง 9 นะคะ ปรากฏว่าเข้าแต่รอง 9 ส่วนเลขเด่นหลุดนะคะ กลุ่มเลขเจาะที่แอดให้ก็หลุดนะคะแต่ที่ใกล้เคียงก็คือ 46 แต่เลขท้าย 2 ตัวออก 94 นะคะ FC บางท่านก็อาจจะโชคดีถ้าเอาไปกลับเพราะเลข 6 กับเลข 9 บางคนเขาบอกว่ามันเลขเดียวกัน ก็ดีใจสำหรับ FC ที่ถูกรางวัลนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ ตัวเลขที่แอดให้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยเพื่อเป็นกำลังใจและสร้างรายได้ให้แก่ช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาให้กับ FC ได้รับชมกันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยรัฐบาลไทยงวดนี้แนวทางจะเป็นอย่างไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้แล้วค่ะ แนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 6 รอง 9 ตัวเจาะ 6 1 8 6 8 7 8 8 9 0 9 6 9 7 และ 9 9 ชุด 3 ตัว 8 9 9 6 9 6 9 6 1 และ 6 9 0 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ